กและนี่นะคะล้วงลับจับเท็จวันนี้นะคะ ผู้ที่ชนะไปได้แก่เปรมสเปซเย่เย่เย่ แฟนๆหลังจากนี้แฟนๆต้องติดแฮชแท็กล้วงลับ ล้วงความลับเปรม x จุกรูมนะคะล้วงความลับบุ๋นเปรม x จุกรูมนะคะ เพราะว่าเปรมเธอจะต้องเลือกหนึ่งเพลง ใช้คำว่าหนึ่งเพลง เป็นเพลงอะไรก็ได้ที่อยู่ใน
ครับผม อ่า
JOOX แอปพลิเคชันของเรา จะเป็นเพลงปั่นก็ได้
ครับ
เป็นเพลงที่คุณคิดว่าบุ๋นจะไม่รู้จักก็ได้ เขาจะต้องและห้ามหยุดร้อง
อ่า
ซึ่งวันนี้เปรมโอ้ยพี่ไม่รู้พี่เดาไม่ถูกเลยว่าเปรมจะมาวันมาอะไรอะสายไหน พอพี่เจอเรื่องขี้หมาเนี่ยมันอะไรก็เกิด
<laughs>
บอกสาวบางโพ เออ
พี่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 ตี้ขอโทรศัพท์ดูเพลงหน่อยได้ปะ
อันนี้ หนุ่มบาวสาว
โอ้โห
หนุ่มบาวสาวปาน
จริงจัง
คนไกล เออ เธอรอบล่าสุด
แอบเปิดออกยังไงอะ
ไปเล่นกับ ฉันไปเล่นกับหลาย ๆ ท่านเนาะเขาก็จะแกล้งกัน เช่นแบบ ล่าสุดฉันไปห้องหนึ่งศิลปินคู่หนึ่งเขาให้ฝั่งตรงข้ามอ่ะ คือ แบบคู่ของเขาอ่ะ เป็นแบบคนเสียงต่ำเขาให้เขาคนนั้นอ่ะเขาร้องแบบเพลงฤดูที่ฉันเหงาของคิววงฟัวนั่นก็คือตะโกนร้องแบบ เออ แล้วอีกอันนึงฉันให้แบบอีกคู่หนึ่งสาวบางโพคือเต้นกันแยะยับแล้วก็มีคนบอกว่า ดาวมีไว้เบิ่งค่ะ ขอเพลงดาว
โอ้โห
ฉันไม่รู้นะ
แขก
ว่าบุญ แต่ว่าเปรมเธอมีอภิสิทธิ์ในวันนี้ ที่จะให้บุญร้องเพลงอะไรก็ได้ ถ้าพร้อมแล้วเปรมอยากให้บุญร้องเพลงอะไรให้กับแฟนๆแล้วเราฟังคะ
แป๊บหนึ่งนะฮะตอนนี้กำลังเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้พี่บุญอยู่
สา มารถอ่านคอมเมนต์แฟนๆได้
เราจะโดนไล่ออกจากโรงแรมเอานะ
ไหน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 
อ้าวไหนบอกไม่ได้อยู่ด้วยกัน
ไม่ได้อยู่ครับ
ไม่ได้อยู่ด้วยกันคนละโรงแรมอะไรอย่างงี้คนละ ไม่รู้
โป๊ะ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  และเปรมเธอ
อ่ะร้องเพลงเลยดีกว่ามา
มีเพลงอันนั้นไหมอ่ะเขาเรียกผมว่าเอเรนอะ
อ๋อ ของพี่พีเสดิร์ดเฮี้ยมาก
ใช่มีไหมฮะ
เธอเป็นคนอย่างนี้อ่ะ
<laughs>
ทำไมเป็นคนอย่างนี้
มีไหมอ่ะ ในคลิปมีไหมฮะ เขาเรียกผมว่าเอเลน
เดี๋ยวพี่ลอง search นะ เพลงนี้มันจะชื่อว่าอะไรวะ เพลงนี้มันจะชื่อว่าอะไรอ่ะ
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวผม search ชื่อเพลงให้ชื่อเพลงก็
เออ
เขาเรียกผมว่าเอเลนเลยฮะ
หรอเขา เรียก
ใช่
ค้างค้าง
ขอให้มีเถอะพี่
เออมี
ขอให้มีเถอะ
มี
อะไรอะไรเพลงอะไรอีกเมื่อกี้ค้าง
เขาเรียกผมว่าเอเลนเอา
มึงเพลงเหี้ยมากบุญบุญคือแบบเพลงปั่นมาก
เพลงอะไร อะไร
บุญ บุญ บุญกด
นายอ่ะก็เป็นเอเลนได้นะ
ไมโครโฟนบุญกดไปที่ไมโครโฟนแล้วพิมพ์ตามเจกดไปที่ไมโครโฟนก่อน
อะไรอะวัยรุ่นเอลเดียเหรอ
บุญกดไปที่ไมโครโฟน
อ่ะ
และบุญพิมพ์เพลงนี้เขาเรียกผมว่าเอเลน
เขาเรียกผมว่าเอเรน
ทำไมเป็นคนอย่างนี้
อะไรอะ พีเสดิร์ดอะโอ้โห
ถ้าพร้อมแล้ว ได้ร้องห้ามหยุดร้องกดเริ่มค่ะ
โหลดก่อน อะไรวะเนี่ย
เริ่มเลย
แล้วมันร้องยังไงอ่ะเขาเรียกผมว่าเอเลน
ไม่รู้แต่คุณต้องร้องให้ได้
ร้องยังไงอ่ะ
เธอต้องร้อง เธออ่านเนื้อเธอเดาแล้วกันว่ามันจะเป็นไหน
เริ่มยังอ่ะ
ยังยัง แล้วคุณไม่คิดเลยว่าเปรมมันจะรู้จักเพลงนี้
วันที่หมดสิ้นความหวัง วันที่ไร้ซึ่งหนทาง สู้กับใจหนักกว่าสู้กับใคร โอ้ยอยากมีคนร้องด้วยอ่ะมันทำยังไงอ่ะ
ร้องต่อไปค่ะ
ยังเนี่ย มีบางคนเข้ามาย้ำเตือน ว่าชีวิตนั้นมีความโอ้คีย์ยังไม่ถูกเลยบอกให้ฉัน ตื่น มาจากความแพ้พ่าย ให้สู้อยู่บนความแห่ง ความเป็นจริง เขาเรียกผมว่าเอเลน เอเลนที่ใครใคร เขาเรียกผมให้ลุกขึ้นมา จากโลกใบนั้นที่เคยมืดดำ จากโลกนั้นที่เคยฝันร้าย เอเลน เอเลน โอ้ เอเลน เอเลน โอ้ ยังอ่ะ ขอ
โอเคค่ะ
เอ
เธอเป็นการทำงานที่ปั่นประสาทมากฉันไม่คิดว่าเธอจะรู้
เขาเรียกผมว่าเอ เรน เอเรน
คือเอาจริงๆฉันรู้จักเพลงนี้แล้วคือแบบ คือฉันดูคือเรื่องเนี้ยเอเลนเนี้ยเป็นเอเลนในเรื่องของ Attack on Titan คือฉันดู
ใช่ ใช่
ซีซั่นสุดท้ายฉันร้องไห้โฮเลยแต่ฉันก็งงว่าแบบเป็นสเปซรู้จักเพลงนี้ความจริงมันต้องร้องยังไง
จากคือ
เป็นสเปซมันคีย์ที่ถูกต้องร้องไงคะ
อย่าให้ผมด่าเลยนะ เขาเรียกผมว่าเอ
เดี๋ยวหลังจากนี้จะกลับไปฟัง
เรน เอเรนที่ใครนั้นหมายมอง
โอเคค่ะและนี่ค่ะล้วงลับจับเท็จ X บุ๋นเปรมค่ะ
เย
โอ้ใครจะจ้างไปร้องเพลงวันเนี้ยหลังจากนี้
้